เอาไปด้วย ใช่หรอได้หรอวิติดแล้ว
อันนี้ติดหรอ
เออ
ที่เราลงไปเล่นข้างล่างเลยดิถ้าเขาชุบข้างล่างอ่ะ
ผมตายผมตายชุบหน่อย ค่อยเล่นค่อยเล่น
เดวัตปิดตัวชุบหน่อย
งานมาทางนี้
น้าหมีอยู่ไหม น้าหมีหนูจะตีบวกอีกหนึ่งที ไปเร็วๆน้าหมี เอาไปด้วย
เพียงเพียงเพียง
ทูแมน ถ้าไม่ติดก็เหนื่อยถ้าติดก็หายเหนื่อย <laughs> ไหวเลยเหรอ
ไปเลยกลับตู้
กินก๋วยเตี๋ยวรอ
เฮ้ยศพ ลุกมารับโทรศัพท์ด้วย
ได้หรอได้หรอวิติดแล้ว
อันนี้ติดหรอ
เออ
เฮ้ย
พี่นาหมีมายังเนี่ย ไปโทรหาพี่นาหมี
คน คนทำให้ติด
ไปโทรแมนอยากทำอะไรไม่ทำละวันนี้
ไม่ทำละ เอาต่อไป เฮียบวกสอง
ว้าย แม่งคิดว่าจะต้องตีแปดที ชีวิต เดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้นี่ไม้พูมันเอาไว้แลกอะไรอะเปลี่ยนไม้พูอะ
เหรียญไปไว้แลกไอ้นี่ไง
ได้
ไทเท
คุ้มปะ
อ๋อ ให้มันแลกได้หรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวดู
มันแลกที่ตรงที่น้าหมีมายังหนูจะชุบ ป้าเดี๋ยวซิ
ว่าไง
เฮ้ยหนูตีติดแล้ว
ทำไมถึงตีติด
เพราะว่าอุ้มน้าหมีไงแทงน้าหมีด้วยก็เลยติด
สุดสุดหลังลี
มันนี่เป็นสูตรเหรอ
ไม่ใช่สูตรจะให้พี่น้าหมีมาด้วยกันเฉยๆได้อันเดียวเอง อะไร ไม้พูเนี่ย
มันเหรียญละ
อ๋อ
เหรียญละก้อน
เหรียญละก้อนเหรอ
มาตีไป
ไออาชญากรเด็ก
ป้านา
มือไม่ได้เลย
อะไรก็จะให้มาคือคือตอนแรกเรียกแล้วพี่น้าหมีไม่ตอบจะมาให้กำลังใจไง
แล้วผมอยู่บนรถไอ้จ่องผมลงมาได้ไงไอ้จ่องไปไหน
ไม่ได้อยู่บนรถอุ้ยพี่จ่องอยู่ไหนอะพี่จ่องมาแล้วเหรอเดี๋ยวหนูบอกพี่จ่องด้วยว่าเดี๋ยวหนูไปหานะ เพื่อนหนูแอบกันหมดเลยอะ หนูมาแล้วเนี่ย
ไหนอะ
นี่เข้ายัง
เข้าเนินเข้าไปยืนเนินก่อนไหมวงนี้จะได้เปรียบถ้าขึ้นไปยืนเนินก่อนอะ ดูไม่ได้อยู่วงโบสถ์ใช่ไหม อยู่วงไหนวงบนหรือเปล่า ไม่เห็นอยู่เลยอ่ะ
อยู่อยู่ตรงกล่องอ่ะอยู่อยู่กล่องอ่ะตอนนี้ อยู่อยู่กล่องข้างล่างครับฝั่งทะเลอ่ะ อยู่อยู่ในวงแล้ว
เข้าเข้าเข้าไปยึดเลย
วงเดียวกันไม้บวกไม่น่าได้ตีใครดูทรงแล้วน่าจะโดนตี
วงตรงนี้เล่นยาก มาแล้วนะคะมา
อย่ายืนให้เขายิงอย่ายืนให้เขายิง
มาแล้วครับ
คนหนึ่งพี่ตาคนหนึ่งแล้วตาคนหนึ่งแล้วค่อยๆกดลงไปค่อยๆค่อยๆเขากระจายนะเขากระจาย มามาซ้ำเอง
ข้างหลังมีข้างหลังมีข้างหลังมี
อ่ะตอนนอนเล่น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 ตอนนอนซ้ำเดี๋ยวไปเล่นข้างหลังให้
ดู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 โดนดิ
ไอ้มีดเลยพี่ค่อยๆเล่นมามา ค่อยๆค่อยๆมองกันนะมองกันด้วยใครตายเปล่า
ฮัลโหล
พี่เราลงไปเล่นข้างล่างเลยดิถ้าเขาชุบข้างล่างอ่ะ
ผมตายผมตายชุบหน่อย
เดี๋ยวพี่ทำไมเดี๋ยวพี่ทำไม
ข้างล่างหน่อยข้างล่างหน่อย
ไอ้ลงมาล่างหน่อยลงมาล่างหน่อย
ชุบอยู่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 
การเพื่อนหน่อยการเพื่อนหน่อยการเพื่อนหน่อย
ตายตาย
เข้มตาม
พี่อาตายเปล่าวะ
ดิ
ไม่ไม่พี่อาตายพี่พี่อาตายพี่อาตาย
ปิดตัวชุบหน่อยเซวัตปิดตัวชุบครับปิดตัวชุบ
เฮ้ยเอาพี่อาตหน่อยพี่อาตายนะเขา
อาตายหน้าเขา
เอาพี่อาตหน่อยพี่อาตายนะเขาพี่พี่อาตายนะเขาเอาพี่อาตหน่อย
เลียเลียเลีย
เกิดเกิดเกิด
อย่าเล่นตัวเดียวกันเซวัตอย่าเล่นตัวเดียวกัน
เออไปเล่นข้างหลังให้หมดเลยถ้างั้นนะดิไปเล่นข้างหลังเลยมาข้างหลังให้หมดมาข้างหลังให้หมด
เซวัตปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
ข้างหลังหน่อยมาข้างหลังหน่อยข้างหลังนะเล่นข้างหลังไปเลยพี่ข้างหลังเนอะ
เอ้ยเขาอยู่ตรงนี้เยอะ
ชุบข้างหลังเลย
พี่เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อยครับเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดยัดยัดครับยัดยัดยัดอย่างเดียวยัดเซวัตยัดเซวัตไม้อย่าเข้าไม้ไม้
ไม่ไม่จะตีคนครับมันบูทไปหา จะตีคนที่วิ่งมาตะกี้
เขามาชุบ
ยัดยัดยัดมีดมาหน่อยครับมีดมีดได้ยินอยู่ไหมยัดยัดครับยัดยัด เกิดเกิดเขาเกิดเขาเกิด ยัดยัดเซวัตปิดตัวชุบเซวัตปิดตัวชุบหน่อย
โอเคไปทางโน้นเลยดู
หมดยังหมดยังดูดีๆเซวัต
ยังยังยัง
เซวัตใครมีมีดสับมีดหน่อยครับ อย่าให้เขาลีอย่าให้เขาลีเขาเกิดคนนึง ไม้ไม้ไม้หลบให้มีดเล่นหน่อยครับอย่าดื้อ
ปิดปิดปิด
ยัดเลยครับพี่ยัดเลยเกิดหรือเปล่าเกิดหรือเปล่า คนเดียวคนเดียว
มีดมีดมีด
ยัดยัดเลยครับยัดเลยมีดยัดเลยไม่ต้องกลัวเพื่อนปั๊มเกาะ อย่าอย่ากลัวแทงโดนเพื่อน ปิดตัวชุบหน่อย เซวัต
มีดมีดมีด
ลงไปกัน
ระวังหม่งเอาเพื่อนมาชุบหน่อยครับ
ค่อยเล่น
ตายพี่ตายพี่ตาย
ได้อยู่ได้อยู่แต่ข้างหลังไปก่อน บูทยืนไว้บูทเพื่อนสู้
กันไว้กันไว้
จุบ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 ลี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 รอลงมา
ไปปิดตัวชุบหน่อยเซวัตปิดตัวชุบปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบ ครบอยู่หน่อย ชานมต้องเข้าหลังเพื่อน ดีๆปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบไปช่วยเพื่อนปิดตัวชุบปิดตัวชุบหน่อยครับฝึกปิดตัวชุบกันหน่อยเซวัต ปิดตัวชุบเยอะ
ๆถีบถีบนมถีบพี่หน่อยนม
ๆอยู่ตายนะครับอยู่ตาย
ชุบ
คนนึงชุบคนนึง อย่าหม่งไม้
รีไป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 รีได้มาหลังเขา
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบหน่อยเซวัต
เล่นได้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 
มีดปิดเธอชุบหน่อยมีด
มีดไม่ต้องทำอะไรเลยใครมีมีดถือมีดนะครับใครมีมีด
รีเล่นแถวหลังเขาพอเล่นแถวหลังเขาเล่นไปเล่นไปเล่นไป ไปไหวไหว ค่อยเล่นค่อยเล่น
ไปกลับมาช่วยกันนะน้องหน่อยไปว่า
กันหน่อยบูกันหน่อยบูกันหน่อย
ระวังพี่ค่อยเล่นค่อยเล่น
มามามา
ไปเลยไปรีข้างหลังนี่
ลีลีอีก
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
พี่อย่าโดนอย่าโดนลุมตายสิครับ
เฮ้ยพี่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็น
ไม่ออกไหมออกพี่
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวกูมึงยิงกดเลยฝั่งเนี้ย
ค่อยเล่นค่อยเล่นตรงตัว
พี่พาจุดไม้แดงเลยพี่พาจุดไม้แดง
พี่พัดเปลี่ยนเลยถือเลย
พี่พัด
ถืออาวุธเลยพี่ถืออาวุธให้วุฒิคนเดียวพอให้วุฒิคนเดียว
ปืนมันตายปืนมันตายอยู่นั่นแหละมีคนชุบตรงต้นไม้
นะข้างหน้ามีนะเห็นป่ะข้างหน้าชุบอยู่อ่ะ
ไม้ไม้แดงเลย
ยากว่ะ
พี่พัดไม้แดงพี่พัดมานี่
ระวังพี่ยัดหน่อยพี่ยัดมาถึงก็ได้นะพี่โอ้
ตัดตัด
เอาเพื่อนก่อน
กลับมาเดี๋ยวนอนเล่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 นพี่พัดพี่พัดพี่พัดกลับมากลับมากลับมา
แล้วเอาน้อย
ไปก่อนเลย ไอ้ตับปืนเลยตับปืนหน่อยตับปืนหน่อยปืนเยอะตับปืนหน่อยตับปืนหน่อย
ดีลบดีลบดี
ไอ้ตรงเขาตรงเขาขอคนตอนตอนพี่เลยผม
สวยค่อยๆเล่น
เออถือไม้แล้วเหม่งตัวมันเซนะ
กดไปเอาขวานไปเอาขวานไป กดเลยกดเลยกดเลย ขวานนี่ขวานนี่มีขวานใช้ขวานนี่
ตายแล้วตายแล้วปะ
ใช้ขวานใช้ขวาน
ตายแล้วตายแล้ว
ตกมาขับอีกแล้ว
นับยังกี่หัวเมื่อกี้ก็เอาเยอะอยู่นะ
ขอบคุณครับเสวัสดีครับ
โทษโทษอยู่จังหวะที่ตีตีไล่หลังคนที่เขาเกิดมาแล้ว
ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝึกไว้ไม่เป็นไรครับฝึกไว้
มันมันดันเข้าไปหาสองมีสองคนที่กำลังไอ้นี่เบิร์ดเขาอยู่เฉยเลย
ไม่เป็นไร ฝึกไว้รอบหน้าเอาใหม่